สวัสดีครับพี่เตอร์
สวัสดีครับพี่ช้างครับ
แล้วก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน
ครับผม
มาพบกับ AppAccThai อีกแล้ว
ครับ
วันนี้ผมต้องขออภัยเสียงขึ้นจมูกนิดหน่อย นะฮะ
ก็มี
ก็ แน่นอนฮะมาพบกับ AppAccThai ก็ต้องมีของดีนำเสนอกันเลย
ครับผม
ตัวนี้นี่บอกเลยครับ เป็นแบรนด์ที่คุณภาพนี่ไม่ต้องพูดถึงนะ รับประกันนานถึง 18 เดือนหรือปีครึ่ง
ครับผม
Tronsmart ลำโพงพกพารุ่นใหม่ของเขาที่ทั้งสวยแล้วก็เสียงดี
ครับ
มีชื่อรุ่นว่าอะไรพี่เตอร์
ตัวนี้ก็มาในซีรีส์ใหม่ครับ Tronsmart Trip รุ่นเล็กสุดของ Tronsmart นั่นเอง ตัวนี้ Trip 2 แล้ว
ครับ
ทริปแรกก็เรารีวิวเราก็ขายโอใช้ได้เลยตัวนี้มีรุ่น
ฮะ
2 มาแล้วนะครับ
ครับ
ก็มาดูกันสักหน่อยนะตัวนี้คือ
ความแตกต่างมันเป็นยังไง มีอะไรที่ปรับปรุงขึ้น
ตัวนี้นะครับก็ทริป2ก็หน้าตาจะคล้ายๆเดิมแต่เขาปรับความสวยงามขึ้น ตัวนี้มาสีสีนะพี่ช้าง
ครับ
ก็จะมีสีดำ สีแดงสีเทาแล้วก็ตัวนี้เป็นสี ออกสีน้ำเงินนะฮะ
ครับ
นี่
เป็นไง นี่ฮะ สวยงามเลยนะ
สวยงามนะครับ ออกแบบก็คือเขาออกแบบมาเป็นแบบ คือกิวผ้าเนี่ยคือเป็นแบบเหมือนหนีบอยู่นะ
ได้กิ่วผ้าไนล่อนกันน้ำ
ครับ ครับมี rubber foot ให้แล้วก็มีตัวนี้สลับหิ้วนะฮะ
นะครับ
hook สลับหิ้วนะครับ แล้วก็ปุ่ม control ด้านบนนี่เลย power นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ก็ pairing Bluetooth นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะตัวนี้เขามาพร้อมตัวนี้เลย นะครับ
นี่
ก็ มี
ช่องเสียบ micro SD card
เสียบ micro SD card ชาร์จไฟนะครับ เป็นแบบ Type C นะ 5 โวลต์ 1 แอมป์นะครับ
ครับ
แล้วก็ช่อง reset กรณีที่มัน hang มันค้างอะไรเงี้ยนะฮะ นี่เลยแล้ว
มีทั้งหมด4สี
ใช่ครับ แล้วตัวนี้ที่ปรับปรุงขึ้นมาเลยครับพี่ช้าง
นะ ยังไง
ก็คือสามารถใช้แอปของ Tronsmart ในการปรับแต่งเสียงได้
อ๋อ
นะครับ ตัว1เนี่ยจะไม่มีแอปนะครับ ตัว 2 นี่รองรับแอปด้วยนะครับ ตัวนี้มาพร้อมด้วยบลูทูธเวอร์ชัน 5.3 แล้ว
5.3
กันน้ำ IPX7 เลย
โอ้โห
นะครับ ก็
IPX7 นี่คือ
จุ่มน้ำได้
จุ่มน้ำได้นะ
ลึก 1 เมตร ไม่เกิน 30 นาที
ครับ
นะ
กรณีมีอุบัติเหตุ
ครับ ใช่ใช่
มันหล่นลงน้ำเลยแต่ว่า flip ต้องปิดนะ
ใช่ครับ แต่ถ้ามันตกลงน้ำมันไม่จมนะมันลอย
flip ใช่นะครับ
นะครับ นี่เลยนะฮะ
นะฮะ
กำลังขับเขาอยู่ที่ 10 วัตต์นะตัวนี้
10 วัตต์นะ
ครับผมแล้วก็สเปคเขาสักนิดหนึ่งนะผมมาดู
driver ขนาดอะไรไงอธิบายหน่อย
ตัวนี้นะครับ driver เขาไม่ได้ระบุมาตัวนี้ผมก็ยังไม่ได้แกะดูด้วยนะครับ ก็ตัวนี้เขาระบุมาว่าทำความถี่ต่ำได้ถึง 65 เฮิรตซ์นะเบสเขา
ครับ
เพราะเขามีเรียกว่ามีแอปช่วยในการว่า deep bass ของเขาเลย
ฮะ
นะครับ แล้วก็ตัวนี้แบตเตอรี่ 3.7 โวลต์ 2,600 มิลลิแอมป์นะครับ
ครับผม
นะครับ แล้วก็ ตัวนี้การใช้งานนะครับ ก็ชาร์จไฟ 5 โวลต์ 1 แอมป์นะพี่ช้าง ก็ใช้งานได้ก็ ประมาณ 20 ชั่วโมงได้
20 ชั่วโมง
อยู่ที่ความดัง
โอ้โห
นะครับ ก็ฟังได้เรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าเปิดดังๆก็
ครับ
6-8 ชั่วโมง
6-8 ชั่วโมง
นะครับนี่เลยนะฮะ
นะครับ นะ ก็เป็นลำโพงแบบพกพาใส่กระเป๋านะเดินทางไปได้ฟังได้ทุกที่นะครับนะอุปกรณ์ที่ให้มามีอะไรบ้าง
ครับผม ที่ให้มาก็มีลำโพงคู่มือแล้วก็สายชาร์จ Type-C
ไม่มีหัวชาร์จให้นะครับ
ไม่มีหัวชาร์จนะครับ
นะครับก็ส่วนหัวชาร์จก็แนะนำเป็น
ครับผม 5 โวลต์ 1 แอมป์ขึ้นไปนะครับ
ครับผม เป็นพวกไอ้ quick charge ได้ไหม
ไม่รองรับ
ไม่รองรับนะครับ
นะครับผม
นี่มาดูแต่ละสีอันนี้สีออก
เทา
เทาๆครีมๆนะสวยดี
แต่ว่าก็สีตัวโลโก้กับตัวสายนี่เป็นสีเหลืองนะครับนี่เลย
ใช่สวยครับสวยอ่ะขออีกดูทุกสีเลยนี่อันนี้แดง
เนี่ย สีแดงก็
นี่
โลโก้สีแดงตัวสีแดงแล้วก็สายหิ้วสีแดงนะครับนี่เลย
ครับผมนะฮะ
นะครับ
แล้วก็สีดำ
สีดำนี่ตัวโลโก้จะเป็นสีเทานะเพราะว่าถ้าเป็นโลโก้สีดำด้วยมันจะมองไม่ออกนะครับ
ใช่
แล้วก็หิ้วเป็นสี
ฮะ ใช่
เทาๆดำๆ
ครับก็เป็นลำโพงที่ให้บุคลิกเสียงที่ต้องบอกว่าเบสนุ่มๆนะครับ
นะครับ แล้วก็เสียงร้องโปร่งๆฟังเพราะๆนะครับตัวนี้
ใช่ใช่ครับนะแล้วก็
แล้วก็ราคาก็น่ารักด้วย
ราคาเท่าไหร่
990 บาท
ราคา990 บาทรับประกัน
18 เดือน
18 เดือน
ครับผม
ผมบอกเลยคุ้มมาก
ครับ
นะเรื่องคุณภาพเสียงแล้วโดยเฉพาะฟังในห้องนอนฟังในห้องทำงาน
หรือว่าติดมันบางนะเนี่ยติดไปในกระเป๋าโน้ตบุ๊กหรือว่าใส่กระเป๋าโน้ตบุ๊กไปอะไรเงี้ยพกพาง่ายนะครับว่าเดินทางไปประชุมไปอะไรเงี้ยติดไปหน่อย
ฟังส่วนตัวนะ ใช่ ใช่ ฮะ
แบบว่าเวลาว่างประชุม
อันนี้มีฟังก์ชัน TWS ไหม
มีฟังก์ชัน TWS
ซื้อไป 2 ตัวนะครับเชื่อมต่อกันแบบไร้สายให้ระบบเสียงแบบสเตอริโอ
อ่ะทีนี้เรามาดูแอปเขาสักหน่อยนะ
อ่ะดูแอปหน่อยฮะหน้าตาแอปก็สำหรับเอาไว้ควบคุมตัวลำโพงนี่
ครับผม ครับผม ก็แอปเขาหน้าตาจะถ้า connect เข้าไปก็จะประมาณนี้นะครับ
ขอดูไอคอนก่อนสิอยู่ไหนฮะไอคอนมัน
ไอคอนนะครับก็นี่เลย
นี่ฮะเป็นโลโก้นี้นะครับ
Tronsmart นี่เลยนะครับก็แตะเข้าไปนะครับ
นะครับ
เขาก็จะ control เป็นบลูทูธโหมดบลูทูธ TF card นะครับ
ครับ ฮะ
Stereo Pairing นะครับนี่เลยนะครับ
ฮะ
ตอนนี้เรา connect บลูทูธอยู่นะครับ ก็ผม connect อยู่ที่ Tronsmart Trip 2 นะครับ แล้วก็ปรับไปตรงนี้นะครับ ก็เข้ามาโหมด เขาก็จะมีโหมดว่า default เสียงที่ว่าเซตมาจากโรงงานนะครับ deep bass เพิ่มเบสล็อกนะครับ หรือว่าเป็นเบสแบบกระแทกหน่อยนะ
เป็น pattern เสียงที่เขากำหนดมาให้ละนะ
ใช่คลาสสิกหรือว่าเราจะ customize เอา เพิ่มเสียงเบสเสียงอะไรได้เลย
อ๋อปรับได้ด้วยโอเคเจ๋งนะครับ
ปรับได้ด้วย นี่เลยนะครับ
นะครับ นอกจากเรื่องของตัว Equalizer นะที่มีทั้งแบบว่าแบบสำเร็จรูปแล้วก็ปรับเองได้นอกจากนั้นมีฟังก์ชันอะไรครับ
ตัวนี้เขาไม่มีไฟก็เลยไม่มีฟังก์ชันที่ว่าปรับไฟนะครับ ตัวนี้ก็สามารถสั่งปิดจากแอปได้นะครับแล้วก็การอัปเดตเฟิร์มแวร์
ครับ
นะครับ ถ้ามีเฟิร์มแวร์เวอร์ชันใหม่ๆขึ้นมาก็สามารถอัปเดตลงไปผ่านตัวแอปของเขาได้เลย
ครับนะฮะ
ครับผม
ก็มี4สีราคาเพียง990 บาทเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่มาถึง
ครับผม
AppAccThai นะครับ
ใช่ครับ แล้วก็เขาใช้ command prompt ได้ พูดง่ายก็คือ ใช้ Siri ได้นั่นเองใช้ Google Assistant ได้
ครับ
นะครับ รับสายได้นะ
นะ
ฮะตัวนี้
ซึ่งตอนนี้ก็ใครที่มองหาลำโพงตัวไม่ใหญ่ไซส์เล็กพกพาราคาโอ้โหผมบอกเลย990
ครับ
บาท
แล้วก็แบรนด์นี้บอกเลยพี่ช้างทน
ประหยัดคุ้มมาก ทนเรารับประกันถึง18 เดือน
ใช่แล้วก็
ปีครึ่งนะ
ที่ซื้อไปรุ่นไม่ว่าทริปหนึ่งนะ
ครับ
ก็โอ้โหซื้อไปคือเงียบเลยไม่มีปัญหาอะไรเลยนะฮะ
มาลองฟังเสียงกันหน่อย
ครับผม
นะเพราะว่าตัวนี้เนี่ย นอกจากเรื่องของ ฟังก์ชันการกันน้ำแล้วก็
ครับ
อะไรวัสดุที่ ผมต้องบอกว่าวัสดุที่ใช้ผลิตเนี่ยเป็นเกรดพรีเมียมอย่างดีนะ
งานประกอบดีนะครับแล้วก็ตัวนี้นะ
ใช่ สวยงาม
ใช้งานง่ายนะครับไม่มีฟังก์ชันอะไรยุ่งยากเลย
ครับ ฟังเสียงหน่อย
นะครับ ครับผม
แหม่บรรยากาศที่เรากำลังทำรีวิวนี้ฝนตกฟังเพลงสไตล์แบบนี้
Easy easy เลยนะครับ แล้วก็
แล้วเสียงนี่โอ้โห
เสียงร้องโปร่งนะพี่ช้าง
เพราะมากนะครับ
รายละเอียดเสียงดีเลย
ราคา190 บาทผมบอกได้เลยครับประทับใจแน่นอนนะเรื่องของคุณภาพเสียงนะครับ
ครับ ครับดูที่ผมถือมันพกง่ายมากเลยอ่ะ
ก็ครบนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องคุณภาพเสียง
ครับ
วัสดุที่ใช้ในการ ผลิตหรือประกอบ
เนี่ย
นะครับ
ดูเทียบกับมือไซส์ขนาดตัวนี้คือถ้าใส่เกงยีนนะ
ฮะ
เสียบกระเป๋าเกงยีนได้สบายเลยเกง
ดีไซน์กระทัดรัดพกพาง่ายนะครับนะกันน้ำได้นะครับแล้วก็
ครับผม ครับ
ตอบสนองคุณภาพเสียงได้โอ้โหผมบอกเลยว่าสำหรับการฟังที่แบบส่วนตัวนะ
ครับผม
ฮะก็เหมาะมากนะแล้วก็แบรนด์นี้ก็ต้องบอกเลยว่า Tronsmart เป็นแบรนด์จากจีนนะถ้าคนถามแต่ว่าเป็น inter brand ที่จำหน่ายไปทั่วโลกนะครับแล้ว
packing เขานะครับ
ใช่ครับแล้วก็ได้เรตติ้ง ดีทุกรุ่นนะครับ
ครับผม
คือเป็นลำโพงที่ต้องยอมรับว่าสู้กับแบรนด์ใหญ่ๆได้สบายๆนะครับโดยเฉพาะเรื่องราคาส่วน material เนี่ยบอกเลยฮะเป็น
ครับ
material ที่ผลิตออกมาแล้วไม่ขี้เหร่ไม่อายใครนะฮะ
ใช่ครับก็
รับประกันนานด้วย
ใช่ครับถ้าหน้าตาเหมือนกันก็ของแบรนด์ดังๆนะตัวนี้ราคาถูกกว่าเสียงดีกว่านะไว้ก่อน
ฮะ ใช่ นะครับบอกไว้เลยว่าคุ้มค่ามากครับสำหรับราคา 990 บาทรับประกัน
1 เอ้ย18 เดือน
18 เดือนปีครึ่งนะมี 4 สีให้เลือกอะนะครับมีเนี่ยฟ้าเทาแดงดำนะครับ
ครับผม ครับผม ครับผม
นะฮะมีครบเลยนะที่ AppAccThai สนใจนะสั่งซื้อได้นะครับสั่งซื้อได้นี่เลยฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตหันกล้องอีกทางนี่
ครับ
นี่ฮะ ปึ๊บนี่นะครับ นี่เลยฮะมานี่เลย นี่ฮะ นี่ครับ นี่ฮะ
ครับผม
ก็ นี่ครับ ตามนี้เลย
Facebook AppAccThai นะครับผมก็มี Facebook แล้วก็
ใช่ครับนะฮะ
Line @AppAccThai เบอร์โทรก็
ครับ
061-565-9689 หน้าร้านอยู่วงเวียนหลักสี่บางเขนนะเปิดวันจันทร์ถึงเสาร์
ครับ
9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกานะครับ
นะฮะโอเควันนี้ผมกับพีเตอร์นะต้อง ขออนุญาตลาไปก่อน
ครับผม
ไว้เจอกัน คลิปต่อไป
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ